นี่ไงเออยังอยู่ นี่ครับผม มาแล้ว น่าจะปลากลับ ปลากลับครับผมสายสวยโอเค สมกับที่เป็นเขื่อนนะยังพอได้เนี่ย สั่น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  บัตเตอร์วะ เฮ้ย บัตเตอร์มาแล้วครับผม มาบัตเตอร์มาแล้วโอ้โหหมุนมาเชียว
สายใหญ่วะ
เออครับผม สวัสดีครับเช้า วัน ที่หกกุมภาพันธ์นะครับวันที่หกกุมภาพันธ์นะตอนเช้า วันนี้เป็นทริปแรกของปีหกสองเลยที่ได้มีโอกาสได้มาที่ เขื่อนศรีนครินทร์อีกครั้งนึงครับ วันนี้มาที่แพน้องออย เป็นแพเดิมดั้งดั้งครั้งแรกเลยที่ผมเคยมา ตอนนี้มาซ้ำที่เก่าอีกครั้งแต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นเยอะมาก ดูครับปกติตรงนี้เป็นเขาอยู่นะตอนนี้ท่วมเขาอยู่เลย ก็แต่เขาย้ายแพมาชิดตรงนี้ก็น้ำไม่น่าลึกเท่าไหร่ ก็มีเพื่อนๆถามว่า ระหว่างแพน้องออยกับแพที่น้ำลึกผมว่าตรงนี้ก็ได้จะเหมาะกว่านะกับการตกปลาเพราะมันเงียบ การตกปลานี่ถ้าเป็นจุดที่เงียบๆมันก็ จะมีโอกาสได้ปลาอยู่นะครับ แต่วันนี้มาทริปนี้ยาวหน่อยสองคืนเลย มาดูกันว่าสองคืนสามวันนี้ จะได้ปลาหรือเปล่า สมาชิกก็วันนี้มากันสี่คนนะครับ ก็เจ้าประจำพี่ป๊อปนะครับ
สามวันก็ได้เลยติดไม้ติดมือไปสักเข้า
แล้วก็นกรนนาถนะครับผม ตอนนี้มีสมาชิกมาจากเชียงใหม่นะครับสองท่าน ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวจะตกปลาแต่ว่าเราหาจุดนิดนึงก่อนมันไม่รู้ข้างล่างจะมีหญ้าหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันท่วมเนี่ย ต้องดูว่าข้างล่างมีหญ้ามีสวะอะไรหรือเปล่านะ ก็เหมือนเดิมครับครั้งนี้ก็ เสบียงไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยมีแต่เครื่องปรุงนะ
หนึ่งสองสามก็ได้แล้ว
ครับเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามมาได้ปลาแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหนึ่งสองสามจะได้ปลาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนแล้วกัน ก็เตรียมหน้าดินมาสี่คัน อ่าสามคัน แล้วก็สปิวอีกสี่คันนะครับสี่คนตกสปิวหมดเลยแล้วก็ตีหน้าดินอีกสามคันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม มาแล้วครับปลาตัวแรกครับผมโอ้โหเซียนหนองเบี้ยเชียงใหม่ โหแล้ว เอาติด ติด
ไม่ติดอย่างนั้นเนี่ย
เรียบร้อยติดต่อ
โอ้ติดละติดละติดละ
ผ่อนผ่อนด้วยไปผ่อนไปไปเอ็นไปก่อน
ปล่อยสุดเลย
ปล่อยปล่อยให้มันหย่อนหย่อนไปก่อนให้ป่ามันเอาออก โอ้โหติดต่อใช้ได้
รอสักพักนี่มันถอนก่อน
แต่ว่าถือว่าเลิกดีละ เลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อยู่พร้อมกัน
ครับ นี่ผมยังเตรียมตัวไม่เสร็จเลยเนี่ย กินแล้วโอ้โห ปลาเข้าเร็วอย่างนี้โอเคเลย
คิดแล้วนะ ที่ต่อละ
ดึงเลยดึงเลยดึงขาด ดึงขาด
ปากก็อยู่นะ
ดึงขาดเลยต้องรอติดละ
เจ็บอยู่ เอออยู่อยู่
อยู่ปะปลาอยู่ปะ
อยู่
โอ้โห
เอาเป็นถือว่า
โอ้ดึงยังก็ไปกันเนี่ยเห็นไหมมันสองคอไปละเนี่ยเนี่ย
โอ้ย นะ
ผลของการใช้สองคอเนี่ย
อันนี้
อีกคอนึงมันจะเกี่ยวกับตอไง
แม่น
เออเนี่ยแล้วเขื่อนมัน เอาละ ได้ที่ละ
นักกีฬาพร้อมกันหรือยัง
เราก็ต้องอ่อยครับผม
อยู่ไม่แต่แข็งแล้วเลย
เราตั้งจุดแล้วเราก็อ่อยดู เดี๋ยวนิดนึงแบบนี้นะ เพราะว่าตกไม่ไกลนะไม่รู้
ย้อนเงินกัน
เอาแต่นี่
เอ้าได้วัดแล้วได้ตัวป่ะไม่ได้ โอเคก็ตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเก้าโมงกว่า โอ้ชมภาพที่สวยของ เขื่อนนะครับ บรรยากาศสวยมาก ก็เขาอ่อยไว้ด้านข้างนะสองข้างก็เลย ให้แขกเขาตกกันสองข้างกันเราเจ้าบ้านก็เลยต้องมาตกตรงกลางครับ เขาบอกไม่ได้อ่อยไว้แต่เราอ่อยไว้เองไม่เป็นไร นี่จุดนี้ที่จะตกตอนนี้ยังไม่มีเหยื่อ ล็อกเป้าปึ๊บปึ๊บ มาดูไหม น้ำประมาณ หนึ่งสองสาม ประมาณห้าหกเมตร ตกด้านหน้ากันไปเลย เราก็อ่อยอ่อยหน้าดินนะตรงนี้แต่ว่าเรา ตกสปิว เกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิม โอ้โห เฮ้ย
ครับเยอะมากนะพวกนี้มันได้ตั้งลงเจือหรอ
กินข้ามมือเลยโอ้โห
ลงปุ๊บเอาเลยเหรอ
เออไม่ถึงพื้นเลย สุดยอดครับ โอ้โหกินข้ามมือเลยอะ
นิ่งเลยอะครับ
ถ้าแบบนี้ก็ต้อง ก็ต้องบีบเหยื่อให้แน่นๆไปเลย เดี๋ยวเราบีบเหยื่อให้แน่นๆไปเลยถ้าไปถ้ากินแบบนี้ ก็วิธีแก้คือน้ำมันลึก กว่าเหยื่อจะถึงพื้นเนี่ย ปลาก็กินก่อนเราก็ นี่เลย เม็ดใหญ่เลยแล้วก็บีบแน่นๆเลย ถึงพื้นแน่นอน
พี่พี่เอาแล้วเอาแล้ว ปุ๊บ
เลย
เรียบร้อย
เออ
จังหวะนั้นต้องจังหวะถอนดิ
เสือเย็นเย็นเย็น
ปลากำลังตอด
เมาพอแดงปั้นเหยื่อเลย พลาดไปหนึ่งตัวแล้วอ่ะ
กินขามือ อย่างนี้ไม่ได้เงาแล้วทริปนี้ เหยื่อไม่ถึงพื้นเลยอ่ะ อือเอาละถึงพื้นแล้ว ถึงพื้นแล้ว อ่ะให้ดูเม็ดนี้กันครับเม็ดแรกก็กินกลางอากาศเลย อ่ะนี่กินแล้วต่อแล้วเนี่ย อากาศดีครับมันตอนนี้อากาศมันเริ่มอุ่นมาประมาณสองวันละนั่นนะกินเลยกินละ ตอกแรงก็น่าเป็นหมอตะกาบอีก
นั่น
อืม
เอากะเอาเต็มกระชังเอาเนี่ย
ไหนแล้วไหนก่อนเนอะ
นี่มีปลาหมดกลับกินแน่นอน อื้อหือกำลังตอดเลยมาเหยื่อเม็ดใหญ่แล้วก็บีบแน่น มันก็จะตอดอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอให้มันเหยื่อมันเหลือเหยื่อชิ้นเล็กก่อน ถึงมีโอกาสได้วัด นี่ไหนก่อน
เออมันตกหลุดมืออย่างไอ้เสียดายเหยื่อมัน
โอ้ มัวแต่มองคนอื่นเขา เอาละครับผม
หมดแล้วฮะ มันก็ตอดจะเดียดจะจะจะเตี้ยมจะด้านอยู่ว่ะ
รอจังหวะมันถอนแล้วนะ
นี้ นั่น
โอเคต่ออย่างนี้ไป
เดี๋ยวหาเสบียงก่อนเดี๋ยวว่างดีๆเราไปนั่ง นั่งสอนกัน
อืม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 ยังครับยัง ปีนไปแล้ว
เออ
เอ็นตึงไปก็ปล่อยขายไปหน่อยอ่าให้ได้โผล่ ปลามันดันลงไป อืมอืมอืม ทำท่ามันจะถอนทำท่ามันจะถอน นะครับเอาละครับเหลืออีกชิ้นเล็กละ ครับ ตัวที่จะได้มีโอกาสได้วัดหรือเปล่ามาดูกัน ตั้งเบรกดืดๆนิดนึง เอ้ยโหไม่ทัน ยังไงเนี่ยเออยังอยู่อยู่ นี่ครับผม มาแล้ว
ด็อกเตอร์ว่าไง
น่าจะเป็นปลากับ ปลากับครับผมสายสวยโอเค สมกับที่เป็นเขื่อนนะยังพอได้เนี่ย ทุนตั้งสวยมากอย่างเงี้ย น้ำก็นิ่งปลาก็กำลังกินโอเคเลย มีความสุขขนาดนี้มีที่ไหนอีกแล้ว หาไหนไม่ได้ความสุขแบบนี้ อย่างกับนางฟ้า อืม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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไม่โดน
มาอยู่มาอยู่
อุ้ย ได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่ง ยอมสีลาบไปเลย
คือทอกเดียวนั่นงั้นน้องเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยไซส์กำลังกินแหละ อันนี้อร่อยโคตรอร่อยเลย เอาอีกแล้วครับผม ตัวที่สามมาแล้วครับอือหือกินดีด้วยโอ้โหโยนถึงความยกนะ กำลังกำลังตอดกำลังตอด นี่ที่มันถอนด้วยผมคลายเอ็นเพราะเมื่อกี้มันตึงอะ ปลามตอดตอดตอด เฮ้ยกินเบากินเบากินเบา เดินเหมือนกุ้งเลย อืม ไม่เบาแล้ว โอ้โห เรานี่ตานี้ว่าว
ซ่อนอยู่แล้วของมอเตอร์ลูกมันอยู่ในมันอยู่เป็นไฟล์อ่ะมันมาเป็นไฟล์เขาเอาเปิดดูเอาแต่ว่าเป็นปริ้นเนี่ยเขายังไม่ได้ทำเจ้าเจ๊ ก็เดี๋ยวผมซ่อนให้เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมซ่อนให้ครับจัดการให้ครับผม โอเคครับเปิดของของไอ้อย่างของพันซักหรือว่าเป็นของร้านใหม่ภูผา เอาเอาอย่างก็ได้เนาะได้ครับผมเดี๋ยวจัดการให้ครับ ครับผมตัวเดียวนะเจ๊เนาะ
ลูดตอนไหน
ครับ ได้ครับอันเดียวเปิดพันซักไปครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เชื่อมเนี่ยดูยาก อืม เออตัวใหม่
มันมีไฟใส่แล้วมันฟอกเฉยมันเนี่ย
เพราะกองเนี่ยมันหนึ่งเดียวเนี่ย
นะ
ขนมปังเปล่าเนี่ย โอ้โหไซส์ดีด้วยขนมปังเปล่า ไซส์สวยด้วย นี่ครับโอ้โหนี่ไซส์สวยเนี่ยเริ่มมันจะสักสามขีดละ นี่อุ๊ย ขนมปังเปล่ามันก็กิน สามละสามตัวแล้วครับวันนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ อู้นี่เจ็ดตัวนะเช้านี่
ตัวที่แปดกำลังเข้าอยู่นะ
ตัวที่แปดไซส์ครึ่งโลกว่าประมาณนี้ละ
อืม แต่มันยังแต่มันยังปลาชนิดเดียวอยู่ไงเราต้องหาชนิดอื่นด้วย มาเขื่อนทั้งทีมีแต่หมอตะกับแถวบ้านก็มี <laughs> เพื่อนๆถามว่ามีทุ่นแรงๆสังเกต อาการยังไงเดี๋ยวมาดูไอ้ไม่ใช่ทุ่นแรงๆลมไอ้คลื่นแรง อ่าดูนะครับ ที่จังหวะตอนที่ปลากินมันก็มองออกอยู่นะ นั่นนั่นอย่างเงี้ยปลากินเนี่ย เนี่ยเนี่ยปลากินชัดเลย โอ้โหว้าวปลากินมันก็แยกแยกออกมาจากคลื่นเหมือนกันนะ มันก็ยังสังเกตได้ครับเพราะฉะนั้นมีคลื่นเราก็ไม่กลัว ตกต่อไป ก็คลื่นประมาณนี้ยังยังเห็นชัดอยู่ถ้าคลื่นแรงแรงเหมือนคลื่นทะเลก็ไม่ไหว นั่นก็แรงไป สามแล้วนี่คลื่นลมมันก็มันก็ยังเห็นอาการนะเดี๋ยวมาดูครับ
หม้อเมื่อไหร่เนี่ย อ๋อนี่นี่เดี๋ยว
ก่อนเรือมาถึงเรายังมีหนึ่งตัว
อืมอืม มาครับผม
สวัสดีเฮ้ย
มีเสียงเสียงหน่อย
เตอร์ตัวแรกมาแล้ว
ตะกับตะกับ แต่ก็ไซส์โอ้โหใช้จูชีครับผม
หมอจะครับ
นี่ ไซส์สวย อือไซส์นี้ เห็นมีคลื่นมันก็เห็นอาการอยู่นะ อือ
เขื่อนมันจะเป็นเงี้ยเนี่ยตอน
นี่เล็กอุ๊บ
ช่วงเดินอ่ะ
อืมเอาดีเฮ้ย อันนี้ดีเฮ้ย
ใสใสสวยแล้วครับผมโอ้โหดู โอ้โหอ้วนปักเองมันต้องอย่างนี้เลยคุณภาพอะป๊อป <laughs> ดูครับ มันต้องคุณภาพแบบนี้
ไหนหันเออ
โอ้นี่ห้าขีดแล้วเนี่ย
ตัวจำนับให้อ้วนปุ๊บเลย
นี่ปลาคุณภาพครับผม นี่ต้องอย่างนี้ครับคุณภาพเขื่อน สวยมากดูเพียบมือ ถ้าอย่างนี้ก็ยังโอเคนะเป็นปลาหมดกับ
ไหนเลี้ยวหน่อย ข้างนี่แหละมันเป็นแบนอ้วนเลย
โอ้หลุด
ไปใหญ่ไปใหญ่
หลุด โอ้โห ถอนสวยด้วย หลุด โอ้ย ง้างเลยเหรอ เบ็ดง้าง เอาละครับผม มันปักแล้วโดนแน่นอน ตัวที่หกทำเบ็ดง้างไปแล้ว มามามาใหม่มาใหม่ สั่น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  บัตเตอร์ไว้
แล้วก็
เฮ้ยบัตเตอร์มาแล้วครับผม
บัตเตอร์
มาบัตเตอร์มาแล้วโอ้โหหมุนมาเชียว บัตเตอร์ตัวแรก นี่หมอบัตเตอร์ โอ้โห นี่ครับห้าขีดถึงแล้ว
รู้ข้างเลย
อ๋อมันจะมีอันนี้เหลืองมานะ
เออลายคาด
ลาย
นั่นแน่บัตเตอร์
ดำเหลืองหน่อยหมอบัตเตอร์ มาแล้วครับผม อ๋ออ๋อมีกินนะมีกินนะ ถอนไปแล้วเนี่ยโอ้ติดแล้ว เป็นฐานใหม่ด้วยโอ้ถอนแล้ว ถอยแล้วครับผม มาอีกแล้ว โอ้